สวัสดีครับท่านที่เคารพ วันนี้จะมาพูดถึงความโชคดีของชาวจันทบุรีนะครับ ว่าเราทำถนนทีหลังเนี่ยเราได้มีตัวอย่างดูหลายๆแบบ แล้วก็เลือกแบบที่ดีที่สุด ชาวระยองเนี่ยตรงนี้ที่ระยองนะครับ363เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นสามแยก เหมือนสามแยกคลองทรายหน้าอบจ.จันทบุรีเลยนะครับ ถ้า ทำเป็นสะพานมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีไฟแดง ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยไม่มีไฟแดงทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเข้าบายพาสตากสินได้ตลอด24ชั่วโมง ถ้าทำสะพานเนี่ยต้องติดไฟแดง ตลอดเลยเนี่ยตรงเนี้ย ดร.ประวัติบอกว่าทำทำไมสะพานอะทำยูเทิร์นยกระดับ2ตัวทางนี้ตัวทางนี้ตัวหนึ่งไอ้ถนนหลักก็วิ่งปกติผ่านตลอดไม่มีติดนะครับตอนเนี้ยที่เราเห็นติด300เมตร200เมตร400เมตรเนี่ย เพราะว่ามันมีไฟแดงไง ถึงทำเป็นสะพานมันก็ยังมีมันก็ยังติดนะครับรถจะกลับจากกรุงเทพจะเข้าบายพาสตากสินเนี่ยมันก็ติดนะครับอันนี้ตัวอย่างที่ระยองให้เราเห็นแล้วว่า คนระยองอ่ะถ้าเขาย้อนเวลาได้เขาก็ไม่เอาเขาสะพานอ่ะดูสะพานเนี่ยทุกแห่งถนน36ที่จันทร์เลี่ยงเมืองระยองอ่ะ มีไฟแดงทุกแห่งแล้วรถก็ติดทุกแห่งเนี่ย หนองปือหนองชากก็เหมือนกันนะครับ จันทบุรีนี่โชคดีที่มีตัวอย่างให้ดู ถ้ามีตัวอย่างให้ดูตัวอย่างแบบนั้นอ่ะมันแก้รถทางไกลไม่ให้มันข้ามไฟแดงไม่ติดแต่รถข้างล่างก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยดูได้ ดร.ประวัติบอกว่าถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยสองข้างก็รถก็ไม่ติดละ ดีมากเลย จากท่าจุ้ยถึงศักดิ์ชัยเนี่ยทำเป็นถนนไร้ไฟแดงเลยดร.ประวัติบอกว่าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามแยกไม่ต้องทำสะพาน แล้วเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนตัวอย่างเขาระยาก็ไม่ติดโบราณสถาน เวลานี้รถติดเขาระยาคลองทรายเนินสูงอะ เพราะเราคอยอุโมงค์ คอยสะพาน แต่มันเป็นโบราณนะครับถ้าทำแบบสมัยใหม่เนี่ย ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยไม่ต้องคอยเลยเพราะมันไม่ติดโบราณสถานชาวบ้านก็ไม่คัดค้าน แต่ถ้าทำแบบโบราณอ่ะอุโมงค์สะพานเนี่ยชาวบ้านก็คัดค้าน ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันเดือดร้อนชาวบ้านไง ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยราคาก็ประหยัดดร.ประวัติท่านบอกใช้เวลาก่อสร้างก็น้อย คือเป้าหมายเดียวกันน่ะ คือแค่สี่แยกให้รถข้ามสี่แยกได้อะถ้าทำแบบอุโมงค์มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องทำยูเทิร์นสองข้างต้องทำสะพานต้องทำคลองเนี่ยเขาเรียกว่าอุโมงค์นะครับมันมีตัวอย่างที่ระยองให้ดูแล้วอะ ถ้าทำแบบเนี้ยชาวบ้านสองฝั่งเนี่ย จะเดินข้ามก็ไม่ได้เลย แต่ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย ไม่ต้องไม่เปลี่ยนแปลงอะไร การทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้ากับทำไอ้ยูเทิร์นขุดร่องแล้วทำอย่างเงี้ย เป้าหมายเดียวกันคือให้รถเลี้ยวขวาได้ข้ามแยกได้เท่านั้นเอง ตรงเนี้ย ถ้าเรา ดูความจำเป็นของการทำ ดูความจำเป็นของการทำเนี่ย มันรูปนี้นะครับเนี่ย รูปนี้กับรูปนี้จะเหมือนกันเป้าหมายคือให้รถศรแดงๆเนี่ยข้ามแยก รถทางนี้ก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามมาทางนี้ก็ข้ามมันก็เหมือนยูเทิร์นเกือกม้าตัวนี้กับตัวนู้น ไอ้สะพานตรงเนี้ย อันเนี้ยมันต้องทำถึง3แห่งเลย แต่ถ้าทำอย่างนี้ทำแค่2แห่งแล้วก็ไม่ต้องขุดคลองชาวบ้านไม่เดือดร้อน ทำแบบ สมัยใหม่ดีกว่าครับทำสมัยเก่ามันเนี่ยสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าไอ้ที่บอกว่าทำไม่ได้ไม่มีพื้นที่ก็ไม่จริงนะครับมีภาพให้ดูเนี่ยชัดเจนนะครับ ถ้าทำไฟแดงทำสะพานรถก็ติดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหนองปือรถก็ติด จึงถือว่าชาวจันทร์โชคดี ที่ มีตัวอย่างให้ดูอย่างยูเทิร์นพื้นราบเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นยูเทิร์นแบบนี้ได้หมดรถก็ไม่ติดนะครับหมดปัญหา เนี่ยถนนก็ทำได้หมดเลยรถมันใหญ่ขึ้นนี่ยูเทิร์นแบบเก่า เนี่ยถ้าออกแบบเก่าอย่างเงี้ยรถใหญ่ๆเขาก็ยูไม่ได้ถ้าแบบใหม่เนี่ยเขาจะมีรัศมีให้รถใหญ่เนี่ยเลี้ยวได้ดูภาพนี้นะครับเนี่ย ถ้าทำแบบสมัยใหม่อันนี้ก็ทำแบบโบราณสมัยก่อนมันไม่มีรถอย่างนี้ไง เนี่ยแบบโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำรัศมีวงเลี้ยวไว้ให้ เวลารถใหญ่ๆจะยูเทิร์นก็ยากเนี่ยเวลาเลี้ยวทีนึงหัวถูข้างนู้นท้ายถูข้างนี้คนขับรถเนี่ยเขาบ่นกันทุกคนนะครับมาดูได้ครับที่ท่าจุ้ยเนี่ย ถ้าขยายตรงนี้เป็นแบบตรงนี้เนี่ย มันก็สะดวก รถคอนเทนเนอร์เป็นร้อยๆคันก็จะมาใช้ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปยูเทิร์นข้างบนให้มันติดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยกล้าอยู่กันรถพ่วงก็ไม่กล้า มีบางคันก็เสี่ยงถูหน้าถูหลังไป ตรงนี้ก็คนประมูลเขายังไม่ได้มาซ่อมให้นะครับ ถ้าคนประมูลเขามาซ่อมให้เมื่อไหร่ก็จะดีแล้ว เพราะคนประมูลเนี่ยเขางานเขาเยอะเขาก็เลยไม่ได้มาทำให้ นะครับ ฉะนั้น คิดใหม่ทำใหม่ได้ครับ เปลี่ยนยูเทิร์น พื้นราบธรรมดาเนี่ยเป็นแบบวงเวียนเนี่ยก็จะกลับรถปลอดภัยนะครับเนี่ยทำขยายข้างละ2เลนปลอดภัย ได้ตลอดเวลานะครับเนี่ยยูเทิร์นแบบเก่าเนี่ย ตรงเนี้ยอยู่ที่ตรงเขาตะนกอ่ะตรงคลองทรายถ้าคลองทรายอีกข้างหนึ่งทำเกือกม้าอีกข้างหนึ่งทำแบบเนี้ย ปัญหารถติดจะไม่มีเลย เพราะว่ามันแก้ปัญหารถติดง่ายๆอ่ะเขาระยาก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า2ตัว หรือถ้าเอาราคาประหยัดก็ทำ ยูเทิร์นวงเวียนอย่างเงี้ยสองข้างไปขยายยูเทิร์นตัวเก่าแล้วก็เปิดใหม่ตัวหนึ่งรถก็ไม่ต้องไปยูเทิร์นที่ ไฟแดงปัญหารถติดก็จะไม่มีครับทุกวันนี้รถติดทิ้ง300เมตร400เมตรทุกวันนะครับ ฉะนั้นก็แก้ได้ครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ